อนุญาตพันใส่แบบนี้ อืมมา แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าอืม อืม หมุนข้าวปุ้นใส่พี่น้อง อืม สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายซื่อขือสักคนจ้ะมาจ้าพี่น้องจ้าวันนี้มาพบกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพามากิน ก้อยข้าวปุ้นใส่ปลาหมึกจ้าพี่น้องอู้ยเบิ่ง ข้าวปุ้นมามื้อนี้แบบหลายๆจ้ะ กูรอบมันบ่อิ่มรอบนี้คือจังสิบ่เบิดนี่ล่ะพี่น้องจ้า เด้อจ้ามาแซ่บๆนำกันสาวนำกันกับสาวปลาจ้ะโอ้ยปิ่นเป็นพันๆกันอยู่พี่น้อง มาคำแรกแหกมันพี่น้องจ้ะ ขออนุญาตพันใส่แบบนี้ อืมมา แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะอืม อืม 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 ผักสลัดทอด อืม ค่ะ ต้นกล้วยน้ำมันไหลเลยเด้อพี่น้อง ขออนุญาตเอา เอาอีหยังก็เส้นผ่านหลังมันนะแม่มันแข็ง มันจังสิได้จวด โอ้ยพี่น้อง แซ่บคักอีหลีจ้ะ อืม อืมปลาขา ปลาขา น้ำไหลไหล หมุนข้าวปุ้นใส่พี่น้อง อืม ขออภัยในความกินจกมก กินผู้เดียวหรอกเนาะพี่น้อง อืม เล็กน้อยอยู่น้ำอา เสียงกากากอยู่พุ่น สีมันเขียวอ่าคือ อาเม่รับบทเลี้ยงหลาน ขออนุญาตใส่แขว ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง อืม หางปลาหมึกเลย อืม สาวเป็นโนจอมโวยวาย อืม ผักขานี่คือเห็น มือไปซื้ออยู่ก่อนอันผู้ผาหมานเนี่ยพี่น้อง มีแต่หยอดอ่อนๆ อืม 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 มันปากปาก อืม อืม อืมแซ่บ อืม แซ่บแซ่บอีหลีพี่น้อง ป๊าด บ่ได้กินโดน แซ่บคัก แซ่บเพราะอยากหมดขี้ดินยันแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินน้ำเพิ่นละจ้าพี่น้องจ้าเอาเอาละจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินเลยนะจ้า กราบสวัสดีจ้า